สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
กับครูอิ๋วค่ะ
ครูนิ่มค่ะ
แล้วก็ครูดาค่ะ
กิจกรรมของเราชื่อว่ากิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมงูเต้นระบำค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆ คะ เรามาดูอุปกรณ์ดีกว่านะคะ ว่ากิจกรรมงูเต้นระบำของเราค่ะ จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ งูกระดาษที่คุณครูให้ไป ไม้นะคะ เด็กๆ อาจจะหาไม้อะไรก็ได้ที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆนะคะ อย่างเช่นครูอิ๋วก็จะใช้ไม้ตะเกียบนะคะ เทียน ด้ายค่ะ หรือว่าถ้าบ้านใครไม่มีด้ายนะคะ เด็กๆ สามารถใช้เป็นเชือกอะไรก็ได้นะคะ กรรไกรค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ สีเอาไว้ตกแต่งงูของเราค่ะ ตอนนี้เด็กๆ ก็รู้จักอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทดลองแล้วนะคะ เราไปดูดีกว่าค่ะว่าวิธีทำเนี่ยเป็นยังไง
这次我真的睡着了。
เมื่อกี้ใช่ไหมคะ คุณครูอิ๋วได้แนะนำอุปกรณ์ไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ตอนนี้ครูนิ่มจะพานักเรียนมาทำงูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องตกแต่งงูของตัวเองให้สวยงามก่อนนะคะ ครูนิ่มจะตกแต่งงูก่อนนะคะ ตกแต่งยังไงก็ได้ให้งูของตัวเองสวยๆนะคะ ครูนิ่มก็จะใช้สี ใช้หลายๆ สีนะคะ ไปตกแต่งงูของครูนิ่มให้สวยนะคะ เด็กๆ ต้องทำให้สวยกว่าของครูนิ่มนะคะ ค่ะ ครูนิ่มตกแต่งระบายสีนะคะ ครูนิ่มเลือกสีหลายๆ สีนะคะ เด็กๆ ก็ระบายยังไงก็ได้ที่ทำสวยๆนะคะ ครูนิ่มก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ แต่งูของครูนิ่มมีหลายสีนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ สีอะไรสีฟ้าไปแล้วใช่ไหมคะสีเขียวนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะครูนิ่มได้งูเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้นักเรียนนะคะอุปกรณ์อีกอย่างก็คือกรรไกรนะคะที่ขาดไม่ได้คุณพ่อคุณแม่นะคะต้องคอยดูแลอยู่ข้างๆด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นอันตรายนะคะเวลาตัดนะคะต้องให้ตัดตามเส้นนะคะนักเรียนจะตัด เฉียงหรือตัดให้ขาดเลยไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นรูปงูนะคะเดี๋ยวตัดเลยนะคะ ตัดตามรอยเลยนะคะ
这次我真的睡着了。
ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะตัดให้เป็นตามวงกลมที่คุณครูทำให้เลยนะคะ ตัดไปเลย ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็ตัดอีกตัดตามรอยเลยนะคะตามรอยวงกลมเลยนะคะ ตัดเลย ตัดอย่าให้ขาดนะคะนักเรียนตัดอย่าให้ขาดนะคะนักเรียนต้องค่อยๆตัดนะคะ ห้ามให้งูของตัวเองขาดนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดได้แล้วนะคะเราก็จะได้งูเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะนักเรียนก็จะได้งูเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะคุณเนมตัดขาดไหมคะไม่ขาดใช่ไหมคะพอได้งูแบบนี้แล้วนะคะเราก็ใช้อะไรก็ได้แหลมๆนะคะจะได้ใช้ดินสอหรือเข็มก็ได้นะคะ เจาะนะคะวิธีการเจาะคือเจาะตรงหัวของงูเลยนะคะ คือเจาะลงไปเลยนะคะเจาะเลยนะคะ เจาะให้เป็นรูเจาะได้แล้วใช่ไหมคะเป็นรูแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใช้ได้นะคะ ที่บ้านมีได้ใช่ไหมคะ ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องยาวมากก็ได้แค่นี้นะคะยาวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ตัดให้ ถ้านักเรียนมัดไม่เป็นนะคะก็ให้คุณแม่มัดให้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาด้ายสอดตรงในรูของหัวงูนะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ได้ก็ให้คุณแม่คุณพ่อช่วยนะคะ ได้แล้วเห็นไหมคะ แล้วก็มัดตรงหัวนะคะ มัดไปเลย อย่าให้ด้ายหลุดนะคะ
这次我真的睡着了。
มัดไปเลยนะคะ เราก็จะได้งูแล้วนะคะได้งูแบบนี้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนเราก็จะมามัดงูกับไม้นะคะไม้อะไรก็ได้นะคะไม่ต้องจำเป็นต้องไม้ตะเกียบเหมือนคุณครูนะคะนักเรียนจะหาไม้แถวแถวรอบบ้านของนักเรียนก็ได้นะคะที่เป็นไม้ เพื่อมาเป็นอุปกรณ์มัดกับงูนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาจุดเทียนกันนะคะ
ค่ะเด็กๆคะก่อนการทดลองนะคะ อย่าลืมวาดการคาดคะเนของกิจกรรมของเรานะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าครูดาเนี่ยเอางูไปวางข้างบนของเทียนไขเนี่ยจะเป็นยังไง เขียนกันหรือยังคะ ค่ะ เรามาทำการทดลองเลยค่ะ ระหว่างทำการทดลองนะคะ พยายามอย่าให้งูของเรานะคะ ไปใกล้ไฟมากนะคะ เห็นไหมว่างูของเราเนี่ยหมุนใหญ่เลย ค่ะเห็นไหมคะว่าทำไมงูของเราถึงหมุน เพราะว่านะคะความร้อนเนี่ยมันลอยตัวขึ้นมา มันทำให้งูของเราเนี่ยสามารถหมุนได้นะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากการที่ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างข้างบนกับข้างล่างค่ะ ค่ะ ถ้าเราทำการทดลองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมวาดผลการทดลองตรงตารางนะคะ แล้วจากนั้นนะคะนักเรียนเนี่ยก็ลองพูดให้ผู้ปกครองฟัง จากนั้นนะคะผู้ปกครองเนี่ยก็ฟังคำพูดของเด็กๆ แล้วก็บันทึกผลการทดลองข้างล่างค่ะ
เด็กๆคะกิจกรรมงูเต้นระบำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
静静首先的睡着了。
อย่าลืมนะคะ บันทึกผลการทดลองลงในแบบบันทึกการทดลองด้วยนะคะ วาดรูปอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง วาดรูปการคาดคะเนที่เด็กๆทำแล้วก็วาดรูปการทดลองที่เด็กๆได้นะคะ แล้วเด็กๆลองดูสิคะว่าระหว่าง รูปในการคาดคะเนก่อนทำการทดลองแล้ว หลังจากทำการทดลองเนี่ยมันตรงตามที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า ผู้ปกครองด้วยนะคะ อย่าลืมบันทึกคำพูดของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครู แล้วก็ขอถ่ายรูปวิดีโอ รูปภาพขณะทำการทดลองส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้าค่ะ